HONOR ขยายตลาดแฟลกชิปสมาร์ทโฟนด้วย HONOR Magic V2 ชูจุดเด่นตัวเครื่องบาง 9.9 มิลลิเมตรในขณะพับ และบาง 4.7 มิลลิเมตรเมื่อกางออก โดยใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 2 ทำตลาดในราคาเพียง 59,990 บาท ซึ่งจะเปิดพรีออเดอร์ในวันที่ 8-12 กุมภาพันธ์ 2567 และพิเศษสุดในช่วงของพรีออเดอร์สามารถที่จะนำสมาร์ทโฟนรุ่นใดก็ได้ มาแลกรับเป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง 7,000 บาท พร้อมการรับประกันหน้าจอแตกเป็นระยะเวลาอีก 1 ปีด้วย
Please speak about the launch event today.
Okay, so I think today is a very excited day, and finally we bring our latest, the best foldable phone to Thailand market. And as we can see from today, so HONOR Magic V2 is the lightest and the thinnest foldable phone in the world now. So today I'm very happy that we can bring this phone to the Thailand market, and also I hope more and more consumers will love and experience this phone very soon, and also love Honor brand. Thank you. Yeah.
ก็คุณไมเคิลนะครับก็บอกว่าเขารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้ในที่สุดเราก็ได้สามารถ launch นะครับสินค้าตัวนี้คือ HONOR Magic V2 ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโทรศัพท์นะครับที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเต็มไปด้วยนวัตกรรม แล้วก็ เราได้ใช้เวลาในที่สุดนะครับก็เอามา launch ในประเทศเราแล้วก็ อยากให้ทุกคนนะครับได้ไปลองแล้วก็ เป็นเจ้าของ สินค้าตัวนี้ดูครับก็จริงๆแล้วโทรศัพท์ที่เป็น foldable เนาะคือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกนี้นะครับแล้วก็เราเองเนี่ยเรามองว่า ด้วยนวัตกรรมที่เรามีเนี่ยเราจะสามารถสร้างโทรศัพท์ที่ดีขึ้นสำหรับผู้บริโภคได้นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่าจริงๆก่อนหน้านี้โทรศัพท์ foldable จริงๆลูกค้าอยากใช้มากๆนะครับแต่เขาติดว่ามันหนาเกินไปแล้วก็แบตเตอรี่มันน้อยเกินไป ซึ่งวันนี้บริษัทเราครับ HONOR ก็ได้แก้ปัญหาทั้ง2อย่างนั้นแล้วนะครับก็ได้สร้างทั้งโทรศัพท์ที่ทั้งบางนะครับทั้งเบามากๆแล้วก็แบตเตอรี่อึดมากๆด้วยครับก็จริงๆแล้วเราเรียกได้ว่าอัดแน่นนวัตกรรมเข้าไปเยอะมากนะครับเรามีนวัตกรรมใส่เข้าไปในโทรศัพท์เครื่องนี้มากกว่า 210 นวัตกรรมนะครับนวัตกรรมหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับที่เราเรียกว่า HONOR Silicon Carbon Battery นะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่บางมากๆแล้วมีความจุใหญ่เยอะมีความจุที่หนักเยอะมากๆนะครับก็ทำให้เราสามารถดีไซน์โทรศัพท์เนี่ยได้บางมากๆแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยพวก build quality ทั้งหมดนะครับบางส่วนเราใช้ไทเทเนียมเป็น 3D printing นะครับก็ทำให้ตัว ฝาพับเนี่ยมันแคบลง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยทั้งทนทานนะครับแล้วก็แข็งแรงมากๆ แล้วก็บางมากๆด้วยครับ
ตอบโจทย์การใช้ไลฟ์สไตล์แบบผมนี่แหละครับอย่างที่บอกไปบนเวทีคือมันตัดปัญหาในเรื่องของการที่เราจะต้องพกทั้งมือถือแล้วก็แท็บเล็ตไปด้วย คือเครื่องเดียวอยู่จริง ๆ แล้วก็ ความ ใหม่ของการที่จะทำให้มันเป็น foldable ที่บางและพกพาสะดวกสบายแบบนี้มันดีมากๆเลยสำหรับหน้าจอที่ใหญ่อะมันตอบโจทย์ที่สุดแล้วแหละคือเพราะว่าเราแน่นอนเราจะดูทั้งคอนเทนต์ดูหนังฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่ในมือถือก็น่าจะเยอะจะแชทอะไรก็แล้วแต่ด้วยหน้าจอที่มันใหญ่แบบนี้มันง่ายสุดๆเลยสำหรับการใช้งาน แล้วก็ด้วยไอ้ฟังก์ชันต่างๆของกล้องที่เห็นแล้ว ยอดเยี่ยมมากๆเลยทั้งซูมหรือจะ Ultra Wide หรือว่าการจับภาพอัตโนมัติเองนั้นก็เหมาะกับผมมากๆก็ชอบครับ
ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ ตอนนี้เรามี pre-order promotion นะครับ ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 12 กุมภานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ย เราจะมีโปรโมชั่นนะครับ เก่าแลกใหม่ เรา top up ให้ 7,000 บาทนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ซื้อออนไลน์หรือ brand shop เนี่ยจะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาส่วนลด 7,000 บาท หรือว่าจะเอาเป็นแท็บเล็ตนะครับ Pad X9 มูลค่า 7,499 นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีประกันพิเศษให้นะครับ เป็นประกันจอแตกนะครับให้ถึง 1 ปีนะครับหรือ 12 เดือน ก็ถ้าเกิดว่าจอแตกเนี่ยเราก็จะสามารถเปลี่ยนให้ใหม่ได้ในครั้งหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ pre-order ช่วงนี้เท่านั้นครับเราจะวางจำหน่ายวันที่ 13 เนาะแล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันแรกที่เราทำ pre-order ซึ่งพรุ่งนี้มันไปตรงกับงาน Mobile Expo พอดีก็เชิญชวนนะครับให้ทุกท่านนะครับเข้ามาลองหยิบจับดูที่งาน Mobile Expo นะครับ
ก็ใครที่อยากจะลองประสบการณ์ใหม่ครับกับ มือถือสมาร์ทโฟนAndroid ที่เรียกว่า Ultra Slim ครับ แล้วก็เป็น Foldable ที่หน้าจอใหญ่ ชัดและสวยมากๆครับก็ลองดูแล้วก็บวกกับราคาในโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่แบบว่ามีส่วนลดมีโปรโมชั่นมากมายพิเศษก็คุ้มค่าแน่นอนครับ ต้องลองครับ
I just want to say HONOR Magic V2 is the best, is the best, is the best foldable phone in the world. So I really hope more and more Thailand people and consumer will try it and experience it and love it.
ครับก็คุณไมเคิลนะครับเชื่ออย่างยิ่งว่าโทรศัพท์ HONOR Magic V2 ของเราเนี่ยเป็นโทรศัพท์ foldable ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้แล้วนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนคนไทยนะครับให้มาใช้กันเยอะๆนะครับแล้วก็มาลองมาเยี่ยมมาหยิบมาจับมาเล่นดูนะครับเชื่อว่าเนี่ยจะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้ใช้ของเราอย่างแท้จริงครับ